บายดี bye, พี่น้องทั้งฟังเล่าและฟังไทยเนาะวันนี้การิมาเวาเรื่องใส้ไทยทางเก็คนหนะน่อยนึงเนาะมาเกาะกระแสหน่อยนึงซึ่งหลายๆซ่องที่ออกมาเวาบกคือกันนะนะซึ่งอ่ะซ่องไทยก็ค่อนข้างออกข่าวมาให้ซื้อบนชนบึงค่อนข้างละเอียดยิบทุกขั้นตอนนะนะวันนี้มาฟังอีกซ่องเล่าซ่องหนึ่งมาประกาศข่าวให้ซื้อบนชนอีกกอีก คนละข้างเลยซ้ำฝ่ามือกับหลังมือนะเวามันบวกือกันเลยนะแต่ว่าเท่าที่ค่อยฟังแล้วล่ะมีช่องไทยช่องนึงล่ะประกาศข่าวมาแบบละเอียดเลยนะประกาศให้ซื้อมลชนได้ฟังแบบนี้เนะาะไปเบิ่งกันเบ่ก มีเจ็ดคนไทย7็ประจันบาลเจ็บเห็ดเก็บเห็ดเจ็บเห็ดเจ็บฝับบบบ่งไทยข้ามไปอยู่ฝั่งลาวอพอข้าไปฝั่งลาวเฮ้ยสวสลาวบอกนี่มันคื้นที่ของฝั่งลาวคุณเป็นคนไทยจับเลยลักลอบข้ามแดนมามลักลอบข้ามแดนมาที่คนไทยฮะโทษฐานเดียวที่คุณจะโดน ติดคุกเหรอไม,ไม่ไม่ติดคุกฮะเจนเ็น,นเราเป็นเพื่อนบ้านกันจับยิงเป้าเฮ้ยเจนเจนไม่มียิงเป้าม,มีแต่การฉีดวัคซีนแถมให้อีก14วันจากไปได้เลยโ,โแถมให้อะไรบ้างฮะเป็นวัคซีนที่ชื่อว่าดีที่สุดระดับต้นๆของโลก2ยี่ห้อครับไฟเซอร์กับจอร์นสันแอนด์จอร์นสัน่ะไอ้ที่เข็มเดียวจอดอะ,อะเข็มเดียวรู้เรื่องเลยเป็นทางการไทยนะครับบอกตกอกตกใจกับข่าวนี้มากนะครับ ทางการจะฉีดให้ก่อนเลยก่อนที่คุณจะกลับฝั่งไทยเรื่องของเรื่องสอปปลาเขาจับเจ็ดคนไทยไปเก็บเห็ดข้ามมาเนี่ยมาอยู่ในพื้นที่ของบ้านทุ่งกว้างเมืองพลทองแขวงจำปาสักบันนี้ทางซองเล่าทางซองเล่าได้ออกมาประกาศเขาไปเห็นทางซองไทยและซองลาว่องซึ่งซองเล่าออกมาประกาศว่ทาทั้งเล่าโบได้สีดวัคซีนให้คนไทยทั้งเจ็ดก่อนกลับประเทศนะเนาะ ถือว่าทางการลาวได้ส่งกลับไปเลยโดยที่บบได้สีด์วัคซีนอย่งและช่องไทยช่องนั้นน่ะเอาข้อมูลมาแต่ใสนะนะจึงว่าทางลาวเฮาสีดวัคซีนให้คนไทยทั้งเจ็ดคนนั้นก่อน่งกับประเทศแต่เขาเขาก็น่าจะมีมุ่นมากขึ้นกันก่อนขา้าวศีมาเวาอ่านข่าวแบบนั้นเพราะว่าฟังช่องไทยอ่านข่าวนี่กค่อนข้างทีละเอียดเนะเาะข้าวประกาศข่าวคนข้างทีละเอียดทุกขั้นตอนเลยเขาก็คิดว่าโอ้ ทางเลา,าได้ฉีดวัคซีนให้คนไทยทั้งเจ็ดก่อนส่งกลับประเทศแต่ว่ามาอันนี้ความมาเห็นอ,อีกสองเล่าสองหนึ่งที่ออกมาประกาศบัได้ฉีดวัคซีนให้คนไทยทั้งเจ็ดนั้น,นก่อนส่งกลับประเทศไปไปเบิ่งกันด้วยเบิ่งว่าสองล่าเป็นประกาศอะไร มาเบิ่งกันซี่แจงกรณีคนสัญชาติไทยที่เดินทางเข้ามาสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวอยู่แขวงจำปะซ่าซึ่งปัจจุบันนี้เจ้าหน้าที่ของเราพร้อมดําเนินการเจรจากับฝ่ายไทยเพื่อส่งพวกเกี่ยวกลับคืนประเทศแบบถูกต้องตามกฎหมายและสนธิสัญญาระหว่างสองประเทศของลาาและไทยส่วนว่าข่าวที่ ลายสื่อหลายสำนักข,ของราชนาจักรไทยและสื่อสังคมออนไลน์บางจำนวนที่ได้มีการระบุข่าวและให้ข้อมูลว่า คนลเมืองไทยทั้งเจ็ดคนได้หักการซักวัคซีนต้านพยาธิโควิดสิบเก้าอยู่สาธา,ารณารัฐปราสาธิปไตยประสาชุนลว้วซึ่งข่าวนี้แม่นโบมีมูลความจริงแต่อย่างใดโบมีการซักวัคซีนให้พวกเกี่ยวทั้งเจ็ดคนที่ลงเข้ามาอยู่สาธา,ารณลรัฐปราชาธิปไตยประชาชุนลาวสันั้นขอแจ้งให้ได้หักทราบตามนี้ด้วยคอ,อ้กบููกันว่าความจริงมันเป็นอะไรนะ ขาก็ถ้าฟังถ้าเบิง่งติดตามข้าวกันไปพร้อมๆกันน,น้องเนะถ้าหากว่ามีข่าวคืบหน้าใดๆเสียมาเว้าสีมาเราสือฟังอีกเนาะเอามาเบิ่งฮอดตอนนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครต์และกดติดตามช่งองยู่ล่าของเ้าเนาะบ๊ายบาย